มาครับผม สวัสดีด้วยนะครับ อยู่ช่องพิเศษใส่ไข่ครับ วันนี้อยากจะมาลองฝึก skipping ดูนะครับ ด้วยตัวนี้ครับ โซนิกครับ แล้วก็ลองมาเผื่อจะเจอปลาชะโดนะ เผื่อจะมีอะไรให้ตื่นเต้นนะครับ แต่ตรงนี้ไม่ต้อง skipping นะ โอ้โห จริงๆหน้าผักนี่ก็น่ามีปลาเหมือนกันนะ มาเรามาลองดูครับ skipping เอาเป็นหน่วงเบอร์สูงๆกันแล้วกัน นะ อุ้ย ฮุกหรือเปล่าครับ พอไปได้นะ พอทำได้อยู่ อืม อือหือ skipping เรียบร้อย อืม ก็ปรับหน่วงเพิ่มแล้วนะฮะ หน่วงที่ปรับก็อยู่ที่เบอร์สิบ สิบสี่นะฮะ ผมมาตามหาชะโดตัวหนึ่ง เผื่อจะมีอะไรใต้ซุ้มนะครับ ถึงกับต้องจอดรถ มีปลานะครับเฮ้ยมีตัว มันตามมานะเมื่อกี้ ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ ไม่ช่อนก็จะรู้ละ มีลุ้นนะ ลองดูตอนนี้ดูสัก สิบไม้ยี่สิบไม้ที่ เผื่อมันจะพุ่งออกมานะ ถ้ามีตัวมันต้องกัดบ้างแหละฮะ ตีน้ำเปล่าชัดๆ นี่อะไร ตีน้ำเปล่าอย่างเงี้ย มาเราฝึกความแม่นกันดีกว่าครับ นู่นครับรู ตีเข้าไปในบ้านนะครับ ไม่รู้จะตีได้ไหมนะ อ่าไม่ได้ไม่แม่นนะไม่แม่นแล้วหนึ่ง เราห่างจากพื้นน้ำเยอะอยู่นะครับ โอเคใกล้ละใกล้ละ ก็ โค้งสะบัดปลายคันนิดหน่อยให้ สายยกขึ้น โอเคสะบัด สะบัดปลายคันนิดหน่อย แล้วก็ตั้งคันเบ็ดขึ้น มา ฝึกต่อไป ระยะนี้ถ้าตีเข้าใต้บ้านได้นี่แจ่มเลยนะครับ อื้อหือ ไกลอยู่นะระยะตี อืม เฮ้ย เฮ้ย โดนอะไรโดนไป โอ้โห นี่ไงเข้าใต้บ้าน โอ้โหมาเฉย เป็นตัวอะไรวะโอ้โหช่อนนะครับ เฮ้ย อื้อหือ ใหญ่อะไรวะเฮ้ยชอบ โอ้โหตัวนี้เออ skip ฝึก skip อยู่นะครับ ตีเข้าไปใต้บ้านนะครับฝึก ความแม่นยำครับโอ้โห มีปลาช่อนอยู่ใต้บ้านนะครับ โคตรมัน เพิ่งจะรู้ครับว่า skip ไปแล้วปลากัดเป็นอย่างนี้นี่เองครับ ใสดีซะด้วยปลาช่อนแม่น้ำนะครับ นี่ครับปลาของเราครับหนึ่งตัว ไซส์นี้บอกเลยของดีได้เผาแน่นอนครับ คือผมตีเข้าไปใต้บ้านนะครับกำลังฝึกแบบ ตี skip ให้มันแม่นๆนะครับเลยฝึกตีไว้ใต้บ้านครับ ไอ้เจ้าตัวนี้ครับออกมาครับ ตกใจแล้วครับ บอกเลยว่า มันนะฮะ วันนี้ผมกะว่าจะแบบว่าอาจจะโดนแบบชะโดกัดซะหน่อยนะครับ มาตามหาชะโดตัวแรกในชีวิตนะครับ เจอปลาช่อนนะครับแต่ชะโดรู้สึกว่าจะหาโคตรยากเลยนะครับชะโดแถวบ้านผมนี่ นนทบุรีนี่ไม่มีหมายด้วยนะครับสำหรับใครที่มีหมายนะครับปลาชะโดแถวนนท์นะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมไปครับ อยากได้ปลาชะโดตัวแรกสักหน่อยครับ หาหมายยากเหลือเกินครับถ้าไม่ไปไกลๆนะ เงียบแล้วนะครับผมก็ไล่ตีมาจนทั่วเลย น้ำเริ่มลงแล้วเริ่มเหงาแล้วนะครับเจอพี่เขาเมื่อกี้เขาบอกหมายรับมาให้นะฮะ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ หมายนี่อย่างได้เลยนะครับอย่างสวยเลย แต่ไม่น่าจะรับนะดูจากทางเดินนะ ดูจากทางเดินไม่น่าจะรับนะเฮ้ยโอ้โหหมาย แจ๋วอ่ะ อื้อหือ หมายนี้ โอ้โหหมายนี้ที่เราคอย หมายนี่โคตรสวยครับบอกเลย พี่เขาไม่ได้บอกให้ผมมาตีตรงนี้นะ พี่เขาบอกให้ไปตีคลองเดียวกับที่ผมได้ปลานะ แต่ผมเดินเข้ามาหน่อยหนึ่งก็เห็นหมายนี้ครับ หมายลับ หรือเปล่า หมายลับหรือหมายวิ่งเอาให้ดี ช่วยยืนยันหน่อยได้ไหมว่ามีปลานะกัดสักทีไป รู้จักรอยเดินนะฮะไม่ใช่แน่นอนครับหมายลับ หมายไม่ลับแต่หมายสวย ตูม ตูม ไม่ตูม แม่ ผมก็ไล่ตีสักพักแล้วนะ นวลต้มว่าเนี่ยหมาย แต่ผมว่าน่าจะมีปลานะครับดูจากหมายแล้วสวยเชียว โอเคครับผมวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับ ได้แค่หนึ่งตัวท้วนครับออกมาฝึกตีสคิปปิ้งนะ ได้ปลาหนึ่งตัวก็ถือเป็นกำไรนะครับ โอเคสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ มาเจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับ